วันนี้นะคะครูจิ๊บก็มีชิ้นงานเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาให้เด็กๆได้ทำนะเป็นงานปลายภาคนะคะ โดยจะมีแผ่นเศรษฐกิจพอเพียงทั้ง 4 แผ่นนะคะ รวมไปถึงอุปกรณ์ตัวการ์ตูนนะที่จะประกอบในแผ่นเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ให้อีก 2 แผ่นนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพืชผักสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เด็กๆนะก็เริ่มต้นด้วยการจับกลุ่มนะคะ กลุ่มละ 3 คน แล้วก็ทำการวางแผนนะคะ เพราะว่าครูจิ๊บก็จะแจกอุปกรณ์ให้เด็กๆนะคะ ไปพร้อมเลย เด็กๆก็วางแผนนะคะ แล้วก็แบ่งงานกันนะคะว่าใครจะระบายในส่วนไหนนะ บรรยากาศในห้องเรียนนะก็จะสนุกสนานนะ เด็กๆก็ได้ทำงานอย่างอิสระนะคะ แล้วก็สามารถวางแผนกันได้เองนะในกลุ่มนะคะ ว่าจะเริ่มต้นทำงานจากส่วนไหน
ใส่ไม่ได้ ยังค่ะ ไม่แต่ว่าเธอก็สู้กล้องกันเสมอนะ โอเคอย่าเถียงกันอย่าเถียงกันค่ะ ทำงานให้มีความสุข
การทำงานก็มีเถียงกันบ้างนะ ว่าจะระบายสีอะไรดี <laughs> ปัญหาใหญ่มากนะคะของเด็กๆ เด็กๆก็ช่วยกันระบายสีนะคะ สวยงามมากนะ หลังจากระบายสีทั้งหมดเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเริ่มตัดกระดาษนะคะ โดยบางกลุ่มเนี่ยก็จะเริ่มจากการแปะกาวนะ แผนผังหรือว่าแผนภาพของเศรษฐกิจพอเพียงก่อนนะคะ แต่ว่าบางกลุ่มเนี่ยก็จะทำการตัดขอบออกไปก่อนนะ แล้วก็ทำการเคลือบ อันนี้ครูก็ไม่ได้บังคับนะคะ ให้สมาชิกในกลุ่มเนี่ยปรึกษากันแล้วก็วางแผนกันเองได้เลยนะคะ ว่าเด็กๆจะทำขั้นตอนอะไรอย่างไรก่อนนะ แต่ให้ชิ้นงานเนี่ยออกมาได้สำเร็จสวยงามนะคะ ประกอบแผนภาพวงกลมนะ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะมาทำเป็นตัวการ์ตูนนะคะ โดยตัวการ์ตูนนะครูจิ๊บก็บอกว่าให้ทำการเคลือบนะคะ เคลือบพลาสติกใสทุกชิ้นเลยนะ เวลานำไปประกอบกับชิ้นงานอันใหญ่แล้วเนี่ยก็จะได้สวยงามนะคะ เด็กๆก็ตั้งใจทำกันมากเลยนะคะ สมาชิกทุกคนก็มีส่วนร่วมในการทำงานนะคะ หลังจากที่ตัดตัวการ์ตูนได้แล้วประกอบฉากได้แล้วนะคะ บางกลุ่มเนี่ยก็จะเริ่มติดนะส่วนประกอบพืชผักสวนครัวนะคะ สัตว์เลี้ยงแล้ว กลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มแรกเลยนะที่ทำชิ้นงานสำเร็จนะคะ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะ ชิ้นงานก็สวยงามมากๆนะคะ ทำการหมุนให้ดูหนึ่งรอบ กลุ่มแรกนะคะเป็นสาวน้อยนะ 3 คนทำงานออกมาได้สวยมากนะคะ คุณครูประทับใจมากๆเลย ที่เหลือนะคะก็เสร็จสิ้นนะตามกันมานะคะ สวยงามทุกกลุ่มเลยนะ เด็กๆก็ตั้งใจทำกันมากนะคะ ใช้เวลาถึง 3 วันกันเลยทีเดียวนะคะ สุดท้ายนะผลงานก็สำเร็จลุล่วงออกมาได้ด้วยดีนะคะ ปิดท้ายด้วยชายหนุ่มนะคะ อีก 3 กลุ่มนะคะ ถึงงานจะเสร็จทีหลังแต่ว่าผลงานนะคะ ก็เป็นที่ประทับใจของครูจิ๊บมากเลยนะคะ ชายหนุ่มก็มีความสามารถนะทำชิ้นงานออกมาได้น่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ